ยอมยอมพ่อยอมแต่ว่าห้ามให้แหว่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไถมิก
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่มีคำหยาบคาย อาจจะไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆที่ดูอยู่ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ ส่วนสตรีที่มีครรภ์ควรไปเกาให้หายคันก่อนแล้วค่อยมาดู
สวัสดีครับ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ พ่อเนี่ยตัดผมให้ผมนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาตัดผมให้พ่อนะครับ ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็พ่อเนี่ยนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปถามพ่อกันว่าพ่อจะให้ผมตัดหรือเปล่า ไปดูกันครับ
ถ่ายอะไรอีก
เอ๊
ฮะ
ไม่ต้องงง
อะไร
เอิม
ถ่ายวันนี้ถ่ายคลิปอะไรอีก
ตัดผมให้พ่อฮะ
หืม
ตัดผมให้พ่อ
ใครตัด
มิกเนี่ย
ไม่เอา
เอาหน้าเชื่อใจมิก
เมื่อกูว่าแล้ว
เชื่อใจมิกเชื่อใจมิก
ถึงว่าเมื่อคืนมึงนอนถามพ่อว่าจะตัดอยากตัดผมให้พ่อ
อืมเชื่อใจมิกขนาด
ไหนมึงบอกว่าจะทำคลิปกินอย่างอื่นไง
อ่ะช่างมัน อันนี้คลิปตัดผม
ฮะ มิกตัดไม่ได้เพราะตัดไปเดี๋ยวมันก็แหว่งอะสิ
ไม่เป็นไรขนาดคลิปที่แล้วพ่อยังตัดของมิกเลย มิกตัดของพ่อบ้างก็ไม่ได้เหรอ
อันนั้นคือมิกปิดเทอมมิกปิดเทอมมิกไม่ได้ไปโรงเรียนเรื่องผมพ่อขอร้องเลยเพราะว่าทรงผมเนี่ยมิกถ้าเกิดตัดแหว่งไปมันแก้ยากเข้าใจว่าอย่างของพ่อพ่อตัดให้มิกเนี่ยมันยังแบบโอเค
อืม เหรอ
อย่างของพ่อมัน
เดี๋ยว
อะไร
มันแหว่งไม่ใช่เหรอ
แหว่งตรงไหนไม่แหว่งหรอก
เนี่ยดูดี เนี่ย
ไม่แหว่งหรอกเนี่ยว่าปัดดีๆจัดทรงดีๆอย่างของพ่อมิกมาตัดไม่ได้เพราะพ่อผมบางอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไหนมึงบอกว่าจะทำคลิปกินจะมาทำคลิปตัดผมอะไร
จะตัดไม่ตัด
โอ้ไม่เอาไม่เอาพ่อขอเป็นคลิปอื่นได้ไหม
เนี่ยพ่อได้อ่านในคอมเมนต์ป่ะล่ะแฟนคลับรักพ่อจะตายเขาพิมพ์มาบอกว่าให้มีแกล้งพ่อให้มีแกล้งพ่อ
รักอะไรก็จะมาให้มึงแกล้งกูบักนี่ไหม
ก็รักไงถึงต้องแกล้งไง
เอาอย่างอื่นดีกว่าให้พ่อทำอาหารให้ให้ดีกว่าไป
เอาเหอะ ไม่ต้องรู้จักสีหน้าแล้วนะครับพ่อผมยอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปจัดสถานที่กันเลยครับไป
อะไร
เอาละครับตอนนี้ผมคุยกับพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้พวกมึงเนี่ยนะ
ครับ
ยอมเถอะ
<laughs>
ยอมเถอะ
ห้ามให้แหว่งอ่ะกูยอมยอมพ่อยอมแต่ว่าห้ามให้แหว่งแล้วก็ตัดรองทรงเข้าใจใช่ไหมคำว่ารองทรง
ก็ไม่
เข้าใจครับแต่ก่อนอื่นนะครับเราก็ต้องเอ่อ
เข้าใจ
อะไร
ใส่ผ้าคลุมให้พ่อนะครับเพื่อจะได้พ่อจะได้ไม่คันนะครับ
เฮ้ยปะแป้งทาแป้งก่อนไหมเหรอ
ใส่ก่อนเลยครับ
ใส่ก่อนใช่ไหม
จะได้ไม่เลอะกางเกงฮะ
อ๋อ
อ่า
<laughs> นี่ตัดได้เลย
อับดุลเอ้ย
เฮ้ย
ถามอะไรตอบได้
ตอบได้
อันนี้ใคร
พ่อเอง
พอแล้วกูไม่ตลกแล้วแบบนี้นะ
<laughs> เอาอะไรอีกบิ๊กอะไรอีก
เอาแป้งครับ
เอาแป้ง
ครับ
เอาแป้งฮะ
ใช่ครับ
น้ำมันเดือดยังไง
ไม่ได้ทอดชุบแป้งทอด
อ่าฮะ
เฮ้ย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 
ป่าแป้งไง
กูว่ามันจะเละอีกแล้วแหละ
อ่า
ทำดีๆนะ
ไม่ให้คันคอไม่ให้คันคอ
อ่า
ไม่ให้แป้งติดเออ
อ่า ยังนี่ อ่า
ก็หลับตาเลยดีกว่าเออนั่นแหละ
เออ
อ่า หมวนสุไลเนาะ
เอา
ครับ
เอาอุปกรณ์ไป
มา
ให้ตัดผมมาทาหน้าทำไมมิก
เดี๋ยว มันต้องทาไงเพื่อแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ไม่มั่นใจว่ะ
อ้าวเราเคยตัดให้ลูกยังไง
กูตัดมันยังแหว่งเลยเนี่ย
อ่านะเชื่อใจมิกหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นมิกมิกมิกมึงมาแรงเกินไปว่ะ
อุ้ย นิ่งๆเดี๋ยวมันแหว่ง
มิกมิกเบาๆนะ
อันนี้เบอร์อะไรเนี่ยดูดูด้วยนะเบอร์อะไร
โอ้ยยังดังแก อย่าเละนะเว้ยอย่าเละนะ
เอ อ ขยับมาหูแหว่งเลยนะ
เฮ้ยมันมันมันทำไมติดติดหนังหัวแท้วะ
มันดึงมันดึง
ฮะ
มันดึงไปหย่อนไว้ก่อน
อืม โอ้ย โหนี่ดังแก้แก้
กูจะเป่ามาทำไมตรงนี้เลยนี่ เออได้อยู่เอาละเริ่มละเริ่มละ
เริ่มสวย
เริ่มแหว่งแล้ว
เออ มิกมิกมันดูขึ้นสูงสูงเปล่าวะเนี่ย ฮะ
อย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไถมิก
ได้ได้ได้ไปเลย
เฮ้ยได้อยู่ได้
อะไรเนี่ย
มันยาว
อยู่
เฮ้ยมิกมิกมิกอย่า
เดี๋ยวนิ่งๆ
ทำดีๆทำดีๆ
เออ
เออ
เอาช่วงนี้ไม่มีละครถ่ายหรอกไม่โดดหรอกเฮ้ยมิกมิกทำไมดันอะไรวะเนี่ย โอ้
ผมดกผมดก
อ่าใช่ฮะ
ตัดดีๆตัดดีๆ
เออ
นิ่งๆนะฮะ
เฮ้ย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 มิก ทำไมมันดันเข้าไปเยอะจังวะ
ไต่ขึ้น เออนั่นแหละ
สูงแล้วกูว่าสูงแล้วน่ะ
เอาก็ลองทรงสูงไง
ฮะ
ลองทรงสูง
ลองทรงสูงอะไรวะ
เดี๋ยวเอาละเอาข้างนี้ก่อนข้างเออเนี่ย
โอ้โหผมกูหล่น
เออเนี่ยค่อยใส่ไป
จะบวชยังเนี่ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมิกมิก
เฮ้ยเท่เลย
อะไรเนี่ย นี่ไหม มึงอะไรมึงทำอะไร
ดีดี
เท่เท่ว่าเท่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออได้ได้ได้
ผมงอกก็เยอะจังเดียวฮะ
เอากูกระเทาแล้วเนาะ เอาเอาเข้าไป ไม่เละนะไม่เละนะ
ไม่เละไม่เละ
อืม
แต่เลอะแล้วล่ะไม่เละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมิกทำไมมันออกเยอะจังอะ อืม
นี่ทางนี้ก่อนตรงคอก่อนนี่ เออ ไล่ไปกัน เออสลบสลบขึ้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มุนคักหัวกูกวน โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันต้องเฮ้ยพ่อไว้ใจมิก
เออเสียวดีนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยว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 
<laughs>
นี่
นี่ตรงนี้ไง
มึงมาถึงหัวเลย
เดี๋ยวพึ่ง
นี่เออข้างๆนี่
อะไร
<laughs> ไม่มีไร
ไอ้วิลลี่มึง
เดี๋ยวอยู่นิ่งๆนิ่งๆเดี๋ยวมันแหว่ง
เฮ้ยมันไม่
นิ่งๆ
ผมเข้าปาก
<laughs> ดีแล้วเอา เออ
โอ
เอาข้างหลังไว้ก่อนเดี๋ยวข้างหน้าค่อยค่อยว่ากันมิก
้
อย่าหันเดี๋ยวอะ
โอ้ยเนาะ
พอหันหน้ามา
นี่นี่เดี๋ยวอืม
นี่แหละตรงนี้ก่อนข้างหลังก่อน
นี่
โอ้ยเละกลัวเละเละคักคัก
สวย แบบมิกเป็นมือหนึ่งเลยเนี่ยช่างตัดผมอ่ะ
ไอ้วิลลี่มันขำอะไรไอ้นี่แสดงว่าเดี๋ยวก่อน
เฮ้
เดี๋ยว
เฮ้เชื่อใจมิก
เดี๋ยว
เชื่อใจ หันมา
มิก
ได้เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวไม่มันยาวไงเดี๋ยวมันบาดตา
โอ
อ่าตา
้
มิกมิกมิกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมั่วแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว ผมมองไม่เห็นแล้วเนี่ยมองไม่เห็น
โอ้ย
ผมมองไม่เห็นตรงไหนวะ
เอาเอากระจกมาดิไอ้บิลลี่มึงเอากระจกมาดิ
ฮะ
ไม่ต้องอะเดี๋ยวค่อยเซอร์ไพรส์ทีเดียว
อืมไปทีเดียว
เซอร์ไพรส์อะไรวะเฮ้ยดีๆอย่าให้เละนะ
ทรงเท่ๆมาริโอเมาเลอร์ยังแบบโอ้โหยังต้องยอมอ่ะ
มึงเนี่ยก็โอ้เนาะ
ช่วงช่วงนี้ก็ไม่ไม่ได้ถ่ายเนี่ยไม่เข้ากองไม่ได้เนี่ย
เออ โควิด
เออก็รู้อยู่ แต่ว่าอย่าเอาออกเยอะมิกเดี๋ยวก่อนมึงอย่าตีกู
เดี๋ยวนะเฮ้ยเท่เท่เลย เท่
ก็จะสั้นนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เถอะตากล้องยังขำอ่ะ ฮ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ามึงเละแล้วเหรอเอาเอากระจกมาให้กูส่องก่อน่
เท เท่
เอากระจกมาส่องดิ
กระจกอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย
อย่าแซวผมหน้ามาหน
เออเออ
ู
อืม
เดี๋ยว
มันไม่ทันแล้ว ได้อยู่ ก็เหมือนทรงสั้นของหัวหน้าตอนแรกกันแหละ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไออีทสวัสดีครับ ไออีท
ใส่จุกัน
ได้ได้ skinhead นี่แหละ ก็ทรงสั้นนั่นแหละมันไม่ได้นั่น
ไม่ใช่ไม่ บอกว่าตัดรองทรง
ก็ลองทรงไง
มึงลองทรงอะไรของมึงเนี่ยนะ
อ้าวก็ลองดูเฉยๆว่ามันแบบทรงนี้จะได้เปล่า
ลองลองลองดูเฉยๆอ่ะ
ลองทรงมาลองดูนิก
เท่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 
อ้าวไม่เป็นไรอ่ะ
อะไร เออมันกินหัวห่วย
อ๋อ
อะไร
เอาแล้วไงพ่อ
ทำไม
แบตหมด
อะไรนะ
แบตหมด
เป็นบท แต่ดูดิดูดิ
<laughs> อย่าตลก
ไอ้บทเนี่ย
อันนี้จริงๆแบตหมด
ไหน
แบตหมดไม่ได้ชาร์จ
กินถือว่ามัน
ลืมชาร์จคิดว่าแบตมันจะอึดอ่ะ
ถือว่ามันกินหัวเมื่อกี้
อ้าว หายแล้วมึงทำไงเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วทำไงต้องชาร์จแบตเหรอ
มันน่าจะชาร์จไม่ได้ที่ชาร์จเขาไม่ได้แถมมา
มึงอย่าตลกไม่เอา
จริงๆจริงๆ
เฮ้ย
จริงๆมันไม่ติด
ชาร์จที่โทรศัพท์ได้ไหม
มันเป็นชาร์จแบบไหนเดี๋ยวดูดิ อ๋อมัน
อ๋อปุ๊บ
ไหนที่ชาร์จ โอ้โหแล้วกูต้องนั่งรอมึงชาร์จแบตอีกเหรอเนี่ย
ใช่อะ พ่อก็ไปตลาดก่อนก็ได้ไปซื้อของอะไรเงี้ยซื้อใส่ชาร์จไม่มีกัน
นี่ เออเอา
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
มึงอย่าตลก กูว่าเละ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  ไม่เอาเดี๋ยว กูว่าเละแล้วเหรอวะ
ไปชาร์จไปชาร์จดีกว่า
เท่
บิลลี่ดูดิมึงดูมึงดูดิ
ก็
ไอ้ที่มึงไม่พูดอะไรเลยมึง
ข้างหลังก็ดูดีอ่ะ
ก็ทรงเดียวกับอาบิลลี่อ่ะ
ก็คล้ายๆกันแหละแต่ที่บอกว่า แบบมันหมดไงทำที่จริงมันต้องนะ
อันเนี้ยเท่เลยเพื่อแบบยอดวิว
สวยสวยอยู่ ขึ้นปี๊ด
มิกมิกมิกอย่าตลก
เอาน่า
ไป ไปชาร์จมาโอ้กูว่ากูโทรหาช่างเองดีกว่าว่ะ
ไม่ต้อง
เออ
ไม่เอาโทรหาช่างมาตัดก็ได้ ดูดิมึง โอ้โห
มันหมดจริงนะเนี่ย
พ่อยังเห็นเหรอ
เละ เอาเอากล้องเอาโทรศัพท์มาดูดิ
เท่เท่เชื่อมิก
ดูดิ
เท่มากแบบเท่สุดๆเลย รอแบบเทพิทักษ์อะไรอย่างเงี้ย
อะไร
ชีวิตทักอายเลย
โอ้ยมิกมึง ไอ้หมากูนึกว่าหางม้า
หางหมาหรือหางหมา เออเฟี้ยวอ่ะ
มึงอย่ามึงเห็นกูไปทัวร์สิมิก
เท่เท่เท่แบบปัดอย่างเงี้ยไปตลาดอ่ะคนมองเต็มสาวมองตึมแน่
อะไรเนี่ย
แล้วก็เขาก็จะถามแม่
เฮ้ยมึง
ถามว่า
แม่แม่ไอ้บ้านนั่นตัดทรงอะไรอ่ะ
มึงสนองไม่เอาแล้วไม่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรหาช่างตัดผมดีกว่าให้เขามาแก้ให้ ดูดูอัน
อาอีทครับไปปลูกผมมาจากไหนน่ะ
ตัดซะเละเลยบอกว่าให้ตัดรองทรง
เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยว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 กูว่ามันเละแล้วพวกมึงไม่เอาเอาแค่นี้ก่อน
เอา
ออกจะสวย
เดี๋ยวโทรหาช่างก่อนให้มาตัดดีกว่า
อ๋อ
ช่างมาแล้วฮะ
อ่ะพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้มาดูให้หน่อย ดู
เท่นะครับ
นี่ดูดิ เท่เลย
อย่างนี้เขาเรียกทรงอะไรครับ
ดูให้หน่อยน่าช่างยังขำเลยที่หายมึง
เอาก็ก็แบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่มานี่มานี่มานี่
อ่ะอุปกรณ์วางไว้ก่อนครับ
อ่ะเดี๋ยวพี่ผมถามก่อนไอเนี้ยตกลง ขำ ตกลงมันแก้ได้ใช่ไหม
แกะได้ครับ
อ่าแก้ได้แล้วถ้ามันเป็นรองทรงอีกได้ไหม
ได้ครับ
ลองทรงเหรอ
ตัดเป็นรองทรงนะ
ทรง
ครับ
ทรงไหนวะ
แต่ว่าผมมันออกไปเยอะแล้วเนี่ย
ก็จะเป็นรองทรงแบบซอยสั้น
อืม
โอเคจัดการเลยพี่
โอ้โหพ่อทรงนี้ได้ทรงใหม่
เออ
บล็อกเทอย่างเงี้ย
หักหลายบักคำยอด วันนี้ละต้องมีฉลอง ฉลองกันให้เต็มที่ วันนี้เลิกงามยามดี
อืม
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
ฮะเป็นไงบ้างวะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ชี
เฟี้ยวเฟี้ยว
ขออาบน้ำไปมึงได้ไหม
ตอนนี้ครับทรงผมพ่อเสร็จแล้วนะครับผมแต่ไม่ว่าตอนแรกเนี่ยมันดูสวยกว่านะ
มึงจะมา มึงจะมาเสยขึ้นทำไมล่ะ เอาเดี๋ยวขอพ่อไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
ครับ
เอาไปอาบน้ำก่อนแล้วกัน
ขอบคุณช่างยังไงไปอ่ะ
ขอบคุณซังครับขอบคุณซังครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อันนี้จากร้านอะไรนะครับ
เว้ย
จากร้าน Godman Barber Shop
ได้
เบอร์ติดต่ออะไรยังไงครับ
เบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดเก้า ครับ
ศูนย์แปดเก้า
แปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
สี่เก้าสองแปด ครับ
สี่เก้าสองแปดนะครับผม
ครับร้านอยู่หน้าโรงเรียนบางชันครับ
ครับ ขอบคุณช่างนะครับก็ต้องขอบคุณมากเลยนะครับนี่
นี่สุดยอด
เช้าออกบิณฑบาตดีกว่ามั้ง
แน่
ไม่ใช่พระ
เอาเอาเปลี่ยนทรงเป็นที่เรียบร้อยจากรองทรงกูเป็น skinhead เลย
อ่ะวันนี้ผมทำภารกิจเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับชอบไหมพ่อครับ
ก็โอเคครับก็เย็นหัวดี
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยนะครับผม
ครับผม
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ
บู๊ยคืออ่อนครับแถวะ
ครับเอ้ย
เอาขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับการติดตามนะครับ
อ่อนจังเลย
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับ